สวัสดีแฟนเพจสืบสวนข่าวอาชญากรรมนะฮะ นี่พี่หนุ่มอยู่ เมืองนครปฐมนะครับถนนปรายแมน ขาเข้าจังหวัดนครปฐม เรามาดูความพร้อมนะฮะ งานกวดขันวินัยจราจรฮะสภ.เมืองนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ การจราจรฮะก็ รถใหญ่เยอะฮะเส้นนี้รถใหญ่เยอะนะฮะ เดี๋ยวดูป้ายก่อนฮะดูป้ายก่อนนะฮะ พันตำรวจตรีธวัชชัย จำปาอ่อน แล้วก็ข้างล่างก็พันตำรวจ พลตำรวจตรีสุวัฒน์อาวนะฮะ เบอร์โทรนะฮะเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะฮะ แป๊บนึงนะครับถ่ายรูปนะครับ สักครู่นะครับท่านผู้ชม นะใครเป็นผู้คุมด่านเนาะวันนี้นะ ป้ายเรือนรางนะฮะผู้ชื่อคุมด่านนะฮะ สังเกตดูให้ดีนะฮะ อันนี้ว่าที่พันตำรวจตรีนะฮะ ผู้ควบคุม อ่าไม่มีนะฮะไม่มีผู้ควบคุมไม่มีนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูป้ายข้างหน้ามีไหม อ่านะ ดูนะความพร้อมนะฮะดูความพร้อม วันนี้พี่หนุ่มอยู่สภ.เมืองนครปฐมนะครับท่านผู้ชม ครับ อ่ะมาดูความพร้อมนะฮะของสภ.เมืองนครปฐมอันนี้เป็นงานจราจรนะฮะงานจราจรสวัสดีครับท่านสวัสดีครับผมอันนี้ท่านเป็นผู้คุมด่านเนาะ
ถูกถูกต้องครับ
ครับป้ายชื่อของท่านมีแสดงไหมโชว์หน่อยนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ผมมองเรือนราง ดูความพร้อมนะครับท่านผู้ชมครับแฟนเพจสำนักอาชญากรรมนะฮะดูความพร้อม ดูความพร้อมนะฮะ
หัวหน้าผู้คุมวันนี้นะครับระบบ ที พี ดี ซี ได้ลงไปเรียบร้อยนะครับพี่นะ
นะฮะ
อ่าให้ดูได้
โอ้ยมันมองไม่เห็นหรอกมอง
ไม่เดี๋ยวพี่ดูด้วยตาพี่ดีกว่าพี่พี่สามารถบรรยายได้รู้จุกอ่ะ
โอเค อ่าอ่า
อ่าโอเคผมเปิดให้ดู
มา เอามาเอามา
ผมได้เซฟไปแล้วลงไว้เมื่อ นี่ นี่นะครับ
ที่ลงในระบบ
อ่าจุดกดขัน
อืม
วินัยจราจรหน้าวัดนาจิงเกี้ยวคือสถานที่แห่งนี้
อืมฮึ
นะครับผม
อืม
อ่ามีการระบบลงระบบ ที พี ดี เรียบร้อยจุดฐานวินัยจราจรถนนมาลัยแมน
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็อ่าช่วงระยะเวลาศูนย์เก้าสามศูนย์
อืม
หรือสิบหกสี่สองศูนย์ สิบหกธันวาคมวันนี้
อืม
นะครับ อ่าได้ได้
ต้องลงในระบบนี้
ครับผม โอเคนะผมนำเรียนลูกพี่เรียบร้อยโอเคครับ
โอเคครับครับจริงๆตามป้ายมันมันมันต้องมีนะครับผู้กอง ในป้ายในอะไรมันต้องมีชัดเจนไหมอ่ะ
นี่ครับพี่
ไม่มันมันต้องชัดเจนนะมันต้องชัดเจนอ่าชื่อผู้กองใช่ไหมครับผู้ผู้หัวหน้าชุดใช่ไหมครับครับมันต้องชัดเจนนะตามระเบียบจริงๆแล้วนะครับ ไม่ไม่หรอกอยากอยากให้ผมก็คนนครปฐมนะ
อยู่อยู่ไหนพี่
อ่าผมอยู่นครปฐมนี่แหละนะแต่ว่าจริงๆอ่ะผมจะให้นครปฐมเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่คือให้ให้เป็นตัวอย่างได้ไหม อ่าให้ให้เป็นแบบอันนี้ได้ไหมเพราะว่า
อ่าเดี๋ยว
รู้สึกว่ามันจะอ่าอันนี้นะโอเคครับ
ลูกพี่เชิญพี่ น้องๆครับขอขออนุญาตเอามาคุยคนดีกว่าดีกว่าไม่ได้ไม่ช่วย
คือระเบียบเลยนะอยากเห็นนะฮะอยากเห็นมากๆเลยแล้วเรื่องระเบียบนะ
ครับ
เอาให้เป๊ะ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 เลยได้ไหม
ครับ
วันไหนนะเดี๋ยวโทรหาผมผมจะลองนำเสนอให้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์พี่ไว้หน่อยพี่หน่อยพี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวมีอะไรโทรหาคุยกัน
อ่าได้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 
พี่พี่ชัดพลเนาะบ้านอยู่บ้านอยู่บ้านเรา
ครับครับได้นะที่บ้านเรานี่แหละ
อยู่ไหนพี่
อยู่นี่แหละแถวพุทธมณฑลนี่แหละ
อ๋อคนพุทธมณฑล
เออพุทธมณฑลสามพรานนี่แหละยิงของเราเนี่ยให้ให้มันเป๊ะๆกันเป็น
อ่าแต่แต่นี่นำเรียนพี่ก่อนนะ
อ่าฮะ
ในส่วนของการตั้งอุปกรณ์
ครับ ครับ อืม
ถูกต้องอย่างตามตามตามระเบียบนะครับ
ถูกต้องครับแต่ว่าป้ายต้องชัดเจนนะฮะร้อยห้าสิบเมตรเข้ามากล้องที่มีสองตัว
ครับ อ่าโอเคมีมีครบพี่
นะฮะอ่ามันต้องมีนะฮะแล้วก็ป้ายสำคัญมาก
ครับผม อ่ามีมีมีบอกหมดพี่
นะ ที่ป้ายว่า
มีป้าย คิว อาร์ code ให้ประชาชนได้ตรวจสอบให้ประชาชนได้เข้าถึงอันนี้พี่เปิดอยู่นะ
อ่าอ่าอ่าครับ ไม่ป้ายผู้คุมด่านนี่ชัดเจนชัดเจน
อันนี้พี่เปิดพี่เปิดอยู่นะ
อ่า
โอเคมีป้ายประชาชนให้ประชาชนประชาชนประชาชนเห็นชัดเจน
ครับครับ ชัดเจนครับชัดเจน
นะครับผม ป้ายผู้ควบคุมป้ายผู้ผู้ผู้บังคับการ
อ่า อ่าฮะ
นะครับผู้บังคับการจังหวัดแล้วก็คิว
ครับ ถูกถูกนะ
อาร์ code
โอ้โหบุกยอโค้ดอืม
คิว อาร์ code อันนี้พี่ทราบนะ คิว อาร์ code
อ่าฮะครับนั่นแหละฮะ
โอเคครับผมอธิบายพี่เรียบร้อยแล้ว
ครับนั่นแหละฮะเพราะว่าเราเราจะให้เป็นอันนี้หน่อย
รับทราบนะ ครับ
เพราะนครปฐมนี่มีร้องเรียนเยอะ
อ่าโอเคนะพี่นะเรียบร้อย
เรียนเยอะผมก็จะให้ผู้กองนี้หรอกฮะเดี๋ยวว่ามันมีผลกระทบเนาะ
ครับ อ่า อ่าวันนี้วันนี้
เราเราคุยกันเราคุยกัน
ครับผมวันนี้มีถูกต้องทุกอย่างพี่ลงระบบทีวีเรียบร้อยพี่
ครับ ครับ
ระบบถูกต้องจราจร
ในป้ายเงี้ยป้ายเพื่ออย่างนี้นะฮะอยากให้เป๊ะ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 เลยนะ
การการออกใบสั่งให้ประชาชนที่ทำความผิดในส่วนของข้อกฎหมาย
อืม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 ครับ ครับ
เราออกใบสั่ง
ใช่ใช่ใช่
อ่าเมื่อประชาชนจะไปชำระค่าปรับในภายหลังก็ดำเนินการไปครับชำระทางคิวโค้ดเราอธิบายหมดครับผม
ครับ ก็ เอกสารก็ให้เรียบร้อยพรบปรับเป็นวินัยใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดเขารับใบสั่งเราออกใบวินัยให้พี่ครับผม
อย่างเงี้ยแล้ว อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ครับนั่นแหละอยากอยากให้อยากให้มันดูดีหน่อย
ครับ อ่าอันนี้อันนี้เสียงเสียงผมเข้าป่ะ
นะเพราะว่า เข้าหมดเข้าหมดเข้าหมดครับเพราะว่ามันจะได้เห็นชัดเลย
โอเครับทราบพี่ อ่าให้ให้ประชาชนเขาได้รับทราบ
เราไม่มีการตัดต่อ
โอเค
นะเรามีการตัดต่อนำเสนอภาพ ตรงไปตรงมาคืออยากให้น้องๆอยากให้พี่ๆเนี่ยเขาทำงานแบบ ราบรื่นนะฮะ
อ่าโอเคพี่
มาแบบสง่างามไปแบบสง่างาม
ขอบพระคุณ อ่า
ใช่ไหมฮะ
โอเคครับผม
ไม่ใช่ว่าไปแบบมีคอรหา
อ่า
ใช่ไหมถ้ามีมูลก็โทษนะโอเคนะ
อ่านี่เรียบร้อยนะพี่นะเรียบร้อยนะผมคุยพี่เรียบร้อยโอเคโอเค
คน ณรงค์ศักดิ์นะครับคุณพา
ครับบ้านอยู่นี่แหละรู้เรื่องพี่
เออรู้เรื่องนะ
ครับผม
นั่นแหละอยากอยากให้เราแหมให้มันนี้หน่อย
อ่ะโอเคพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับนะ เออนะ โอเคครับขอบคุณทุกคนน้องๆกล้องกล้องกล้องเครื่องให้เรียบร้อยนะฮะมันมีประเด็นอยู่ฮะ เกียรติตำรวจอรหันต์ นะ อยากให้น้องๆให้นี่หน่อยฮะประชาชนแล้วก็คนไทยด้วยกันนี่แหละเออเอาว่าผิดก็ว่ากันไปใช่ไหม ว่ากันไปอันไหนว่าได้ก็ว่ากันไปอ่านะฮะ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับข้างหน้าคงจะเจ๋งกว่านี้ ครับโอเคโอเค โอเคครับ นะครับนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่หนุ่มอยู่ อ่าราชภัฏเลิกแล้วฮะเลิกแล้วครับเลิกแล้วครับ อ่าหน้ามหาลัยราชภัฏนครปฐม
อันนี้จุดชัดเจนนะที่พี่ถ่ายคิวอาร์โค้ดเมื่อกี้หน้าวัดใหม่ปิดเกี่ยวรับทราบครับพี่
ครับครับชัดเจนชัดเจน ครับ ครับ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 โอเคครับโอเคครับ
ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมครับอ่ะไปละนะ เอ่อพี่หนุ่มเองก็คนนครปฐมนะ <laughs> นะฮะเออพี่หนุ่มเองก็คนนครปฐมนะครับท่านผู้ชม ฮะ โอ้ไม่ไหวนะฮะแต่หมอกรุงหมอกทองนะฮะมีเยอะนะฮะยังอีกเยอะยังอีกเยอะนะฮะ เออนะฮะเดี๋ยวก็ว่ากันไป นะฮะเดี๋ยวก็ว่ากันไป อ่า แล้วลองลงลองเรียนก็ว่ากันไปนะฮะว่าไปเรียน <laughs> นะ ว่ากันไปนะฮะ ทำอะไรให้ทำให้มันประชาชนสบายใจเนี่ยนะ ทำอะไรให้โปร่งใส ใช่ไหม ไม่มีเงื่อนงำ อ่า นะฮะไม่มีเงื่อนงำให้ประชาชนโปร่งใสตรวจสอบได้อย่างป้ายชื่อนี้ก็ไม่ชัดเจนนะ เออนะ เออป้ายชงป้ายชื่อก็ไม่ชัดเจน นี่ฮะถ้าเราไม่นำเสนอนะฮะ ทางสตชนะฮะเขาก็ไม่รับรู้รับทราบว่า ผู้บังคับบัญชานะฮะ แต่ละพื้นที่นะฮะแต่ละสนสพเนี่ย นะจะคำปฏิบัติอย่างไรฮะเข้าใจครับท่านมีอำนาจนะ ท่านไงทำอะไรก็ได้ แต่ระเบียบ ของตลเนี่ย สำคัญมากนะครับ เห็นไหม กล้อง body camera นะ กล้อง ซี ซี ที วี เห็นไหม เนี่ยไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะอันนี้ราชภัฏนะครับถนนมาลัยแมนนะขาเข้านะฮะ ราชภัฏนครปฐม นะ ทำอะไรให้ประชาชนสบายใจไหมทำอะไรให้ผบตร ยิ้มได้ไหม นะทุกวันนี้คำสั่งตล นะก็ อย่างหลายๆคนเข้าใจนะ อย่างหลายคนเข้าใจ สั่งมาแล้วไม่ค่อยมีผล นะ นะฮะนี่ฮะ นี่ราชภัฏนะครับท่านผู้ชม อืม ไปแล้วฮะไปแล้ว นะ ครับตั้งไม่กี่นาทีเองครับ ตั้งไม่กี่นาทีจริงๆเขาจะเลิกเที่ยงนะ เออเนี่ยอันนี้ นู่นเลยฮะมาจากสุพรรณ อ่าอันนี้ขาเข้านะฮะฝั่งนี้เป็นขาเข้านะฮะฝั่งนี้เป็นขาออกนครปฐม ท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะเนี่ยหน้าโรงเรียน ศรีวิชัยพิทยานะ ทำอะไรฮะให้มันถูกต้องนะฮะตามระเบียบ คำสั่งของตลนะฮะ ไอตอนไปเรียนเนี่ยเขาสั่งซ้ายหันขวาหันก็ต้องตามตามนะฮะ เออนะฮะพอเรียนจบมาแล้ว นะไม่ว่าเป็นชั้นประทวนสัญญาบัตร เออ พอจบมาแล้วทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ต้องนำเสนอครับไม่นำเสนอไม่ได้นะครับเดี๋ยว สตชเขาไม่เห็นนะฮะ ท่านไม่มีเวลามาดูนะจริงๆก็มีระดับสารวัตรด้วยนะ อ่าควบคุมด่านนะฮะก็มีระดับสารวัตรผู้คุมด่านหัวหน้าชุดก็เป็นระดับ ผู้กองนะฮะร้อยตำรวจตรี นะ ไปแล้วครับไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วฮะ ตั้งไม่กี่นาทีไปแล้วฮะ อ่านะฮะเวลาร้องลงร้องเรียนมานะยิ้วคิ้วขมวด เห็นไหม เออ เวลาปฏิบัติเนี่ยต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง นะ เวลาปฏิบัติเนี่ยไม่ค่อยปฏิบัติตามกัน นะ กล้องเครื่องก็มีเยอะแยะอุปกรณ์ก็มีให้เบิก นะไม่ยอมเบิกกัน เออนะ มีสักซอยไหมมืดๆเปลี่ยวๆให้ประชาชนเดินเข้าซอยโดยสบายใจอ่ะ มีไหมนะ เนี่ยพรบทางหลวงเนี่ยนะ เรือตั้งด่านไม่มีอำนาจนะฮะไม่มีกฎหมายไม่มีกฎหมายข้อข้อใดให้นะฮะ มีกฎหมายหมดเลยฮะพรบทางหลวงมาตราสามแปดสามเก้า ผิดหมด อ่าผิดหมดนะ แต่ท่านทำได้ นะไปแล้ว นะไปแล้วไปอยู่อยู่ทำไมอ่ะ นะ ไปแล้วเราก็ไปสิวะ เออ เอาสวัสดีทุกคนจุงกะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเที่ยวนครปฐมนะ ต้องมีสิทธิครับต้องมีเหตุมีสิทธิเนี่ยฮะการตั้งอนุมัติไม่ใช่ตั้งง่ายๆนะครับ ต้องมีพงมีแผนนะครับต้องทำแผน อ่า อ่าต้องทำแผนนะฮะขอเสนอ แผนอนุมัติจากผู้บังคับการ อ่า ถ้าอยู่ๆแล้วมาตั้งกันไม่ได้นะครับ แต่ตั้งให้ถูกตามระเบียบก็ว่าไปอย่าง ป้ายชงป้ายชื่อก็เลอะเลือนมองไม่เห็นเลยครับป้ายชื่อก็ไม่มี เออ ตายแล้ว คนพันตำรวจตรีก็ มีแต่ชื่อกับนามสกุลยศ นะ เออ อ่ะ โอเคหอมปากหอมคอ เออเสียชื่อคนนครปฐมหมดเลย อ่ะขอบคุณครับทุกคน อ่ะติดตามนะฮะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะฮะ อ่ามีประโยชน์ ก็แบ่งปันกันไป อ่ะโอกาสหน้านะฮะถ้าเจอพี่หนุ่มก็จะนำลงเสนออีกทีนะฮะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ